เททองหล่อในวันนี้มีองค์ไหนบ้าง
วันนี้พี่ดาวก็ได้มาที่ปราณบุรีนะครับทุกคนได้มาทำบุญที่วัดโรงเจนะครับ
และท่านใดเป็นเจ้าภาพบ้าง นะครับ
ทุกคนโรงเจเทียนเต็กตึ้งนะคะเนาะ
เดี๋ยวเรามาค่อยๆเรียงลำดับนะคะ
เพื่อน
ว่าวันนี้เราจะมี
ๆนี่
เวลาแล้วก็
สาวกรวมถึงเทวันจำนวน 19 พระองค์ ณ โรงเจเทียนเต็กตึงปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ในวันเสาร์ที่ 3 กันยายน ปีพุทธศักราช 2565 นะครับสำหรับประธานโรงเจเทียนเต็กตึงนะครับ ก็คือคุณรัฐเศรษฐ์ เริ่มประกอบพิธี นะในเวลาประมาณ 6:59 น.นะในการจุดเทียนบูชาฤกษ์พิธีกงจูเทียน
สาขาด้วย แล้วพอดีได้แล้วเพิ่งมาอ่านอาจารย์ เอ้าก็เลยไม่เป็นไรมันจองไปแล้วไม่ได้ซีเรียสหรอก
สำหรับ
มาเที่ยวกันเขาเรียกมาทำ
เราก็จะมีพิธีเททองหล่อพระ 19 พระองค์นะคะ
งานวัดหล่อพระ 19พระองค์นะครับทุกคน
ช่วงนี้ เป็นบุญใหญ่ที่ทุกท่านได้มาร่วมกันในวันนี้นะคะ และช่วงที่มีพิธีการรบกวนให้ทุกท่านนะคะ ได้ตั้งจิตสมาธิ ในการที่จะร่วมอุทิศนะคะบุญกุศล
ก็รู้อยู่ว่าช่วงก็ต้องจะโชว์อาจารย์โต้ง
ค่ะเดี๋ยวเราขอ
จะไปงานไอคอนด้วยไงมันตรงกัน
ค่ะ คุณไอซ์
ไม่มา
เสริมดวงชะตาราศีของผู้ที่เข้าร่วมพิธี นะครับเมื่อสักครู่นะครับก็เราจะได้จุดธูปอัญเชิญอีกไม่นานเกินรอนะครับก็สำหรับท่านที่มีรายนามที่ผมได้ประกาศไปเมื่อสักครู่จำนวน 24 ท่านเรียนเชิญด้านหน้าได้เลยนะครับมาหน้าอกก่อนแล้วก็นั่งบริเวณเก้าอี้ที่ได้จัดเตรียมไว้ให้
นะครับบางท่านถามว่ามาวันนี้หล่อพระกี่พระองค์ นะครับมีทั้งหมดนะครับ19พระองค์นะครับ
ช่วงนี้นะคะ ขอเวลาสักครู่
อันนี้อ่ะ
เดี๋ยวเขาเททองหล่อเขาก็ให้เราจับมือต่อนั่นไง
นะครับสำหรับท่านที่เป็นเจ้าภาพก้อนทองเหลืองไม่ว่าจะเป็น 2,000 บาทก้อนสายใหญ่นะ
เห็นไหมพี่เล็ก เนาะ
ไม่เป็นดีเขาอ่องพระค่ะ ตั้งหลังในตั้งหลังนั่นสีขาวๆนั่นเป็นเหมือนเจ้าอุดนั่น
อ๋อเขาปักไม้ไว้นะฮะว่าปักไม้ไว้
นั่นตั้งนั่นหนึ่งอันตั้งในหนึ่งอัน
เดี๋ยวประจำจุดเลยครับพี่เล็กไม่ต้องไปไหนแล้วนะฮะ
ตั้งในหนึ่งอันที่เขาอ่องพระ
กับ ผมใช้รองประธานแล้ว <laughs> เฮียบุญเลิศนะครับ
ติดต่อ ต่อเลย เรียนเชิญ
ลำดับที่ 4 นะคะ เทียนและธูปแม่พระธรณี คุณอิสรีแสงภูธีรพัฒน์
นายปรีดาสุดใจนะฮะจุดเทียน ที่เทียนสีม่วง
ที่ มณฑล จะขอไหว้ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ทิศ
ใช่
ที่สถิตตามตำแหน่งทุกแห่ง หน จงมาสถิตที่ พิธีมงคล ขอทุกคนในที่นี้ จงมี
ตั้งใจอธิษฐานขอพรนะครับ
อ๋อนั่นงานนะ
นะถ้าปักที่เครื่องไหว้ไม่ได้ก็ปักที่กระถางได้เหมือนกัน นะถวายเทวดาบอกวันนี้ข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้ถวายเพื่อ
ได้เลยว่า ความขลังความศักดิ์สิทธิ์บังเกิดมีเรียกว่าประตูเงินประตูทองนะครับใครปรารถนาสิ่งใดนั้น
เป็นตีเขาอ่องพระค่ะ
ก็ขอสาธุขอให้ได้ง่ายๆขอให้ได้คล่องๆทุกท่านทุกคนครับ
ไม่เป็นตีอ่องพระ 19 สู่
พระวิเศษ
ก็
ขอพรเทพเรื่องฤทธิ์สถิตทิพยสถานทั่วอมรขันสัพพะนันจักกรวาลสัพพะเกาะละเมาะฟังอรันรุกลัดดาวารีสิงขอนชนทลาก
น่ะไฟลุกแห้งๆนั่นแกนั่นเขา อ่องคำ ไหม้แห้งน่ะก็เลยไม่อยู่ในกา ไม่อยู่ในกาอยู่ในกา ก็เลย ตั้งนอกนั่น อภิมาอยันนาไหนดีล่ะอ่องพระ19สู่ เป็นไรมอกันอยู่ ถึงมาเรียนไปเย้า
สาธุให้ดังให้ร่ำรวยไปกึกก้องชั้น 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดินนะครับ
คุณอัวมาข้างหน้านิดนึงครับ